<laughs> อีดกว่าสิแต่งตัวแล้ว แต่ละนาง อืม จะแม่นงามซะอะ พู้น
คนละต้น
อืม
มาต้นไหน
อืม กราบสวัสดีเด้อพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองผัวเมียหาอยู่หากินพี่น้อง อืม มาเบิ่ง อืม
อะไรยืนคิดผม
มาดูพี่น้อง ว่านางสิได้แขกบ่
ทักนะได
ฮัลโหล
เที่ยวไหมเที่ยวไหมคะนั่นนี่บอก
เออ
เที่ยวไทย
จะอยากไปใส่ล่ะ
ผมไปรอบเดช เอา
พาไปห้องแอร์เย็น
ขามาพี่มันจังหอม เต็กเรา
เรียกลูกค้าแหน่ติแหละ
เอาบ่ทันชอบวันนี้เขาก็ซ้อมซื้อ สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาซ้อมเผื่อว่าเราแบบได้ไปทำงานเนาะ ซ้อมจากคุณแม่เรานะคะ
ๆตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้
เอา วันอะไรบอกเจ้าไปถึงบอก
ฉันบริเวณไม่เล่า
แม่อะไรล่ะ
เป็นกะลี
เหรอ แก่ขนาดนี้ยังจะเป็นได้เหรอ
<laughs> สาวไหเป็น <chuckles>
โอ้ยมันอยู่ในสายเลือดเป็นสิแก้ตัวนั้น
มันเลิกไม่ได้เหรอ
บ่ได้เด้อ
จะเรียกว่ามันพ่อเกษียณเลยได้
แม่ มันบ่มีมือเกษียณ
อันเป็นอันนี้ละได้
เออ
เออมันเศร้าขั้นได้เป็นแล้วก็เศร้าบ่ได้
บ่ได้เป็นได้ง่ายๆ เออ อันนั้นเป็นแล้วก็ทราบบ่ได้
ซ้ำสิเป็นเพราะเทื่อว่าสั้นบ่จากดูจากเศร้าอย่างนี้เฮ็ดอะไร
มันหยุดบ่ได้คันได้เป็นอัน แล้วนะ
ก็คิดยากอยู่ในสาขนาดนั้น แต่ว่าคันว่ามันได้รายได้ได้ดีก็เพราะเพราะเป็นอยู่เฒ่า
โอ้ย
แล้วมันสิ
รายได้ดีแต่ว่าก็ต้องเฮ็ดหยังหนักหนา
แล้วบ่ไปว่าเฮาเฒ่ามาแล้วมันสิได้แฮงอยู่บ่ มันก็สิคือตอนเฮาเป็นยังเป็นสาวอย่างนั้นนี่บ่มันสิ
มันก็คือเก่านี่นี่
มันสิมีความรู้สึกว่าโอ้ยหมดกัน
ถ้ามึงมึงบ่มีความรู้สึกกับมึงตายได้
นั่นแล้วหากแต่ว่า
เท่าไหร่ครับเอื้อย
พี่ไอ้
เท่าไหร่
จะแม่ฟังอย่างที่คอยเว้ากันฮะ
เท่าไหร่
ฟรีค่ะ
<chuckles> ฟรี
แถมข้าวสารสองกระสอบ
<laughs> ฟรี <chuckles>
เฮาก็เฮ็ดเยอะเจิมแล้วเฮ้ยเฮาก็ต้องแบบ
อืมคือ <chuckles>
เออต้องแบบ
ผมนี่มันบ่อยู่กับสร้างอยู่หั่นแหล้วเนาะ
บ่เออต้อง
แบบข้างนั้นข้างนี้หันเลยนะแล้วก็
มีกระจกน้อยพร้อมไหนจ้า
อืม นี่ล่ะ
อืม
มันสิผ่านอยู่บ่พี่น้อง
เติมเติมลิปสติกบ่
เธอ เบ้ย
หือ
เจ้าว่าเขาสิได้
อืม
<chuckles>
ได้อยู่
เติมเติมลิปสติกเติม
อืม อืม
เธอเนาะเธอเขาอยากเขามาของแปลกเด้
แป้ง
อืม
โอ้ยฝรั่งให้ก็มากของแปลก
เธอเข้ามาแบบสัตว์เดรัจฉาน
พวกเดรัจฉานเข้ามากเนี่ย
สิมีเหือสิมีเหือมีแห้งอยู่บ่ล่ะ
เป็นยังสิบ่มีแห้งพี่อ้ายบ่ได้แม่นสิเป็น
บ่ได้ออกลงแห้ง
เออ
ใส่แต่ความ ลอยเล่มันยาหน่อยนึง
แต่แต่มันยาลอยเล่มเปลี่ยน
สองพันคุณว่าต้องระดับนี้ต้องใส่สมาร์ทระดับสองพันห้าร้อยเหรียญเปลี่ยนคนละมันจะสิเอาอยู่
เอา มันต้อง
มันต้อง
เวลาเนาะ
สาวต้นขนุนพี่น้องสาวต้นขนุน
สิไม่เราเฮยเคยใช้กับเงินแต่ว่า
คือจะเป็นกะลี่คือจะเป็นย่านเถามันสิทันกินบ่เนาะ มันก็เมดอายุอานาม เพ้อเพ้อปฏิปตายข้าอกแขกบอก
กินกูเป็น
จังหวะ ทางทางใจ มันมาใจแตกซ้ำเถานี่แล้วเฮ็ดอะไรเสร็จ ตะกี้มันก็ซื่อๆอยู่
ข้าวเขาก็เอาอีนี่ ข้าวเขาก็เอาสามร้อย
สามร้อยขึ้นขึ้นราคาถูกแต่
ให้ยี่สามร้อยกูยันไม่ร้อยนั่นสิ
ถ้า ถ้าเมาทั้งคืนเด้นี่
แล้วเฮ้ย ว่าก็ได้
เมา
ป่านนี้มันก็สิบ่มีแห้ง
เมาเบิดคืน
ว่าอีนี่
อืม
ถึงเวลามันมาฆ่ามันเองหรอก
มันมาเอง
มันมาเองมัน
โอ๊ยแดดจังเลยอ่ะแขกก็ไม่ได้อ่ะ ไม่มาเลย
ไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ มันไม่หมานไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้
ปะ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 เลิกเป็น
กินจะดอกดีนะ ให้หมอ
บ่ไปกิน
กินไม่ใส่มีไม่เป๊ะนะตอน
ดนตรีมา
นั่ง
เปกยาดองก่อน อืมยาดองอีกอะ
มาอีก
เสนอ ไร้สาระคดี เมา
หาน้ำก็หาน้ำก็ว่า
ดีเนาะฮักก็เศร้าไว้ฮักก็เป็นดิ้งกับแขกค่ะดิแต่ว่า เครื่องดิ้งของเราน่ะเรา เหล้าขาวนะคะ แล้วเราก็ต้องเต้นน้ำแขกนะบอกเลยยวน
เออ
เต้นแล้วได้เต้นมาเป็น ก็ไปค่ะ ว้ายเจนี่
ดีเจนี่
โอ้โห
ฟิวกำลังมาดีเจ เกอ
พี่
เจดีนี่เป็นอะไรวะเจดีนะมาคือ
ดื่มอีหมอ
โอ้ยดีเจ
โอ้ยลูกค้าเมาได้
ดีเจคือสะดุดคักแท้
เออมันเชื่อมของแม่
มันมีคนอยากเชื่อมนี่
แม่แม่ของแม่เชื่อมอยู่ใช้โทรศัพท์แม่นะ
โอ้โหนะคือ
ของของวัด
คิดก่อนคิดบลูทูธอ่ะ
เบ้อ
บ่ปกติเขาดิ่งดิ่งกันเขากระดิ่งอหย่างอันนี้เขากระดิ่งอยู่บ่
อืม
นี่ดิเพื่อนตัวนี้บ่
เออนั่นแหละนะมาติดนี่
เนี่ยเขาก็คือดิ่งชอบมาดิ่งอันของแข็งรถแท็กซี่
อันนี้เลิกเลิกงานมาจึงกินอันนี้
อันนี้นะบ่เขากินค่างานโลดมันจังถึงมันจังมาไว้
อืม
โอ้ยเจดีเมื่อยสิทธิ์เลยนะเจดีธรรมดาสิใส่รถจะไปเอาเท้าจากเลยเนาะ
เป็นอะไรฮะ
ยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าไปเอาเท่านี่ก็ยังบ่มาอยู่
แม่เชื่อมพังมือเจ้าอยู่ได้มัน
สิได้กินอยู่บ่
มันมามาแล้ว
ตาลายเลยอันนี้คือกินนะให้ลิปสติกติดปาก
เออลิดของถูกถูกนะว่า
ใส่ของถูกแล้วก็ปากเปื่อยลงเล็บ
ถูกท้องถูกท้องท้องว่าว่า
อุ้ยแล้วก็ดิ้งแบบติดติด
มันแห้งเด้อ
อุ้ยไฮโซเขาก็กินแล้วนี่แหละสิมาคออ่อนหลาย
จะไปหาหมกยม
ไวน์ดอง
หาหมกยมมาสิจับ
ไวน์ดอง
เออ
หมักยุ่มหยังเอาหมักนาวนั่น
เออ
บ่หมกยมโอ้ย
แขกก็อึดตายอยากนะมันตายยิงแค่หมดแล้วเหรอหรือว่ามันไปกับน้ำแกงหมดแล้ว
โอ้ยงานมุนผัดว่ามืด
อืม
ก็ลืม
มันก็ต้องลุกมันต้องลุกยงลุกโยกหน่อยหนึ่งแต่ว่าเออ
ว่าแล้วคนข้างหน้าจะได้เนี่ยจะกินนะดิ
มันจั่งสิได้แขกบ่แม่นว่านั่งอยู่ซื่อๆมันสิได้แขกจั่งใดล่ะ
โอ้ยนี่แขกแขกคอย
<laughs> เอาอีกแล้วดีเจนะจักเป็นอิหยัง
เมาเด้
ดีเจอ้ายก้องบ่
เป็นนั่นได้ดีเจเพิ่นน่ะก็มาเราได้เข้ากล้อง
ก็จะได้ติดบัดจะหาเงินคุยก่อน
หาเงินไปคุยกัน
นี่โอ้ยมีแต่อยากคุ้ม
มันรุดบ่
อุ้ยเมาเด้อ
มาวันนี้ห้อยท้องว่า
พญพรกินเข้าไปเป๊กนึงตาโป
แล่นว่าว่าอยู่
เลย
พี่เหงื่อออกทางหลังเลยปะสิ
คอนี่แห้งผม
เหงื่อแตกออกทางหลังเลย
บ่อยเขาเจ้าเสื่อมบ่ได้มาเสื่อมของป้า
อื มเปลี่ยนสูทอีกละแขกบ่ได้ก็เที่ยวเปลี่ยนแต่สูทโอ้ย
เออจุดนี้คือคือ
บ่ได้แขกเที่ยวเปลี่ยนแต่สูท
จุดนี้คือคือไหน
ก็บอกว่าให้ยุ่งให้โยเรียกแขกแต่ว่าเป็กยาดองยามใดก็แขกบ่ได้เมาถิ่มซื่อๆแหละ
มามา
<laughs> ดาราสาวก็ยังบ่มา อืม อืม นั่น นั่น เขาให้ หันหาอ่อยผัวเขาเด้อ อืม เรื่องของชาวบ้าน <laughs>
โอ้ยมันบ่ฮ้อนบ่
อืม
รถเหยียบคอมึงไง
อืม เฮ้ย เขาปาสากกะเบือมาเลย เรื่องของชาวบ้าน <laughs> มันเป็นเรื่องของเฮา <laughs> เขาจะเหยียบขี้ต้มใส่เพิ่นนะ <laughs> เฮ้ย
ล่าง อะไร ทำไมมันเปื้อน
เขาจะเหยียบขี้ต้มใส่มา <laughs> เขาหยุดแล้ว
มาอยู่จับแขก บนทางสิประมาณว่าเนาะ เขามาแล้วแขกมาแล้ว
ไหน
เด็กขี่รถมาแล้ว มากับฉันนี่ บ่มานดอก
เขามากับเมียเขา <laughs>
เอฟซีเขา โอ้กูเปลี่ยนชุดมาได้แปดชุดแล้วก็ยังบ่ได้
เอา
อืม อืม หันแหละ หันแหละ อ่ะ จับน่ะไปก่อน บ่มีแขกก็จับไปก่อน
แต่ต้นขนุนนั่นแหละนั่นน่ะ
อืม
เป่าให้ดีๆต้นนี่น่ะ
ผีขนุนเหรอ อันนี้เขาเรียกผีขนุนใช่ไหม
พี่จริงไง เออคือเจโฮงอยู่
เป็นตะมานกับบ่มานเฮ็ดได้
คือเจหงบ่
โอ้ย
<laughs> คือเจหงอีกล่ะ
โอ้ยมีแต่
มันยังบ่มาเอา
เฮ้ย
ดีเจไปไสล่ะ
เจเอ้ย
ตลาดคือมาแปลวแปลน
มันเสื่อมบ่ได้มันรุด
โอ้ย เสื่อมดู เสื่อม
กินยาดองนี่นะเดี๋ยวนี้
มันห่อนจนทั่วตัวเลยได้เลยเนี่ยปิดบ่ายป้าสิเปิด
ปิดบอย ดีเจน่ะปิด เอาดูนะสาว นะสาวเจ้าคือสั่นแท้
ค่อยโบกเดียวมันยังเล่นน้ำยาวอยู่เดี๋ยวนี้
<laughs> วันก่อน เอฟ ซี บอกว่า พี่
ตามนี้
พี่ พี่ลุ้นกับลีโอว่าเมื่อไหร่ลีโอจะยุก
โยกคือว่าอะไร
<laughs> กระดก จะกระดกตอนไหน พี่ลุ้นอยู่ <laughs>
จำได้ปะล่ะ
เสื่อมได้ยุ
แล้วก็แรงกัน
มันคือบอกกระด้งกระแด่ง
ทำงูเห่าอยู่เป่าพิษใส่กันอยู่
มันเป็นหยัง
อันยังประทันเขิน
คากแต่หน่วยนี่ เปกยาดองไปน้ำ
Welcome to ดี เจ เกิด So Hot.
อาบน้ำได้แต่ห้องนาคนบ่มีปัญญาสิพาจะไปคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆลงเฟซบ่เทอ้ายมันบ่เท่คือจังผู้บ่าวในเมืองแต่สิลองมาก็หาลองใส่เบิ่งย่านสิเฮ็ดให้เจ้าอายคนของหากะย่านมันบ่สมบ่สมเจ้าดอกลา
เต้นท่านี้ยังไม่ได้แขก
คนไทยวาสนา
ยอมนะคะ
ก็คงสิบ่ได้ขอทายมีแค่ใจ จากไปทางไหน สิเอา อายสิเหลือปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของงานดูแค่ข้าวกะเพราข้างทางอีเอกขายยามตลาด
โอ้ยดีเจสาวนั่น
พ่อแม่ให้
อ๋อ
หัวใจที่มีก็ให้เจ้า
อาเชิญค่ะ
อยากได้อีหยังก็จังไปสร้างสู่เอาอาญาแต่เจ้าสิบ่ฮัก
โอ้ย แขกบ่มีเฮ้ยกินเต็มที่เลยอีพ่อแขกบ่มี เอาได้มาโมมาให้แม่ วันนี้ปิดร้านค่ะ ไม่ได้แขกอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยก็แบบแบบสิพ่อเลยเด้อ
อ้าว ไปสิพ่อ
<laughs> ยังบ่มาบ่เออ
เป็นข้าวซ้ำหน่อยนั้นท่านนี้แหละ
<laughs>
นี่นะเต้นในระยะจาก ฮอดแล้ว
อืม เป็นเพราะฝนตกนี่แหละ แขกบ่มีนั่น น่ะสาวแห่งคือเจหง
อายสิถือปุ๋ยแถม
<laughs> ไปใส่
แสบคอไหม
<laughs> บ่ได้กินดอกลาบเท่ามือนี่
เต้นนั่นน่ะมันจะได้แขกบ่อยู่ยิ้มๆอยู่
อืม มันต้องเต้นแห้งๆ <laughs>
เราเต้นมาแล้วเขาก็เจ้าไม่ได้ลูก
เออ
ไปเมื่อแล้วพี่น้อง
บ่มีแขกเข้าบ่คน <laughs> บ่มีแขกเข้าบ่คนพี่น้องเอ้ย
แขกกับอะไร
<laughs> ฮั่นปลายฟ้าให้เขาพายังบ่เครียดบ่ขมบ่จมมีหยัง
ต้นคนนี่แหละมันบ่เศร้า
วางทาง ความสุขไหลลายที่ได้เริ่มต้นอ้ายเคยเป็นคนอยู่เคียงข้างกัน เจ๊หงเจ๊หงวันนี้เจ๊หงมา เจ๊หงมาเที่ยวลาว อีหยัง เอาได้ยินบ่นี่